อาร์เซน่อลทุ่มเงินกว่า หกร้อย ล้านปอนด์ในการเสริมทัพ โดยมีมิเกลอาร์เตต้าเป็นนายใหญ่ ซึ่งได้ตัวไคฮาแวร์ตซ์ เดแคลนไรซ์ และเยอเรียนทิมเบอร์ ร่วมทีมซัมเมอร์นี้ อาร์เซน่อลยังคงใช้เงินลงทุนในการสร้างทีมให้เป็นที่พอใจ และยังพยายามเสริมทัพในส่วนที่ต้องการ นักเตะทั้ง สาม คนอย่างไคฮาแวร์ตซ์ เดแคลนไรซ์ และเยอเรียนทิมเบอร์ เป็นนักเตะที่มีความสามารถอย่างมาก และมีประสบการณ์ในการเล่นในลีกท็อปของยุโรป การที่ทีมจะได้นักเตะคุณภาพ และประสบการณ์ด้านการแข่งขันแบบนี้มาเสริมทัพ จะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้ทีมอย่างแน่นอน ตั้งแต่มิเกลอาร์เตต้าเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมอาร์เซน่อลในปี สองพันสิบเก้า เขาได้ทำการอัปเกรดและเสริมทัพทีมในลักษณะที่เป็นโฉมใหม่ โดยมีการลงทุนในนักเตะหลากหลายรายที่เกิดความตื่นเต้นในฐานแฟนบอล ตามที่รายงาน ค่าใช้จ่ายที่อาร์เซน่อลจ่ายไปเพื่อเสริมทัพมีมูลค่ารวมถึง หกร้อย ล้านปอนด์ ซึ่งเป็นจำนวนที่สูงมาก และแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของทีม ในการพัฒนาและทำให้ทีมแข็งแกร่งขึ้น สื่อดังยังรายงานอีกว่า เดอะกันเนอร์ เตรียมยื่นข้อเสนอ เก้าสิบ ล้านยูโร เพื่อซื้อตัวโอเรเลียงชูอาเมนี กองกลางของราชันชุดขาว เรอัลมาดริด มาร่วมทีม หลังครั้งแรกอาร์เซน่อลยื่นข้อเสนอไปที่ แปดสิบ ล้านยูโร แต่ถูกราชันชุดขาวเมินหน้าหนี